เนี่ยครับโซนสองก็ประมาณนี้ครับ อยู่ในช่วงนี้ครับ สีฟ้าๆนะครับ ก็หายไปหลายวันเลยครับ ก่อนหน้านี้สามวันแล้วครับ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปครับ วันนี้น่าจะเป็นวันที่ สิบแปด ของการออกกำลังกายครับ ไปได้ ความรู้มาใหม่ครับ ก็คือ ในการเบิร์นนะครับ การเผาผลาญพลังงานเขาบอกว่า ให้ออกกำลังกาย อยู่ในโซนสอง ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าโซนสองคืออะไร เออแต่ ดีที่มีนาฬิกาอยู่ครับ มันจะบอกอัตราการเต้นของหัวใจครับ บอกโซนหนึ่ง โซนสอง โซนสาม โซนสี่ โซนห้า โซนหก อะไรเงี้ยครับ มันก็จะหนักหนักมันอยู่เป็นช่วงครับ พอดีว่า ร่างกายผมเนี่ยคำนวณออกมาได้แล้วมัน มันจะเต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ อยู่มันเป็น อัตราการเต้นหัวใจ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการ เต้นของหัวใจสูงสุดของร่างกายผมนะครับ เขาเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ จะได้ประมาณนี้ เขาบอกว่าโซนสองเนี่ย มันจะ เผาผลาญพลังงาน ได้มาก แปดถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่รู้ผมก็ลองทำดูครับ มันก็ไม่ไม่ปั่นหนักอะไรครับ ก็ปั่น เบาๆช้าๆเนิบๆให้หัวใจ มันเต้นอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบครั้ง นะครับต่อนาที เนี่ยครับโซนสองก็ประมาณนี้ครับ อยู่ในช่วงนี้ครับ สีฟ้าๆนะครับ เหงื่อมันจะออกเยอะ เยอะครับ เหงื่อจะออกเยอะ ก็คือมันจะเบิร์นแบบไปเนิบๆเนิบๆ มันเหงื่อมันจะออกเยอะครับ เยอะจริงตอนนี้เปียกทั้งตัวแล้วครับ แค่ประมาณ สามสิบกว่าสี่สิบนาทีครับ ประมาณนี้ แต่ตอนนี้เหงื่อออกทั้งตัวเลย นะครับ อัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยครับ โซนสอง ร้อยยี่สิบสี่ ร้อยยี่สิบห้า ประมาณนี้ ครับ ก็รู้สึกดีครับ ไม่เหนื่อยมากครับ อ่า ร่างกายก็ได้เผาผลาญพลังงานนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ออกกำลังกายอะไรมากมาย วันนี้ วันนี้ผมไปเล่นลูกกลิ้งครับ ลูกกลิ้ง แต่ผม พัฒนาขึ้น มาในท่ายืนเล่นแล้วแบบ ไม่ต้องคุกเข่า แต่ก็ ยืนเล่นแต่ก็ยังเหยียดแขนไม่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเหยียดแขนสุดมันก็จะ หมดแรงดึงกลับไม่ได้ครับ แต่ก็คือเหยียดแขนไปได้ประมาณเมตรครึ่งถึงเมตรนิดเมตรครึ่งกว่าๆครับ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบเซน ประมาณนั้นครับ ผมวัดจากกระเบื้องในบ้าน เพราะกระเบื้องแผ่นหนึ่งมันจะยาว สามสิบ เซน สไลด์ไปได้เกินห้าแผ่นก็ประมาณ อยู่ในระหว่างในช่วง ร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ถึง ร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ก็อยู่ประมาณ แต่ก็รู้สึกว่าร่างกายตัวเองแข็งแรงขึ้นครับ พัฒนาขึ้นมาอยู่ในท่ายืนเล่นลูกกลิ้งได้แล้ว แต่อาจจะยังแม้อาจจะยังไม่ ไม่แม้อาจจะยังเหยียดแขนไม่สุด ยังไปได้ไม่ไกลนะครับ แต่ก็ ก็ถือว่าดีกว่าช่วงแรกๆครับ ช่วงแรกๆก็ยังคุกเข่าเล่นอยู่ หลังจากนี้นะครับก็จะออกกำลังกายไปเรื่อยๆครับ วันนี้ก็ เอ่อ ครั้งที่สิบแปดนะครับ หรือว่าวันที่สิบแปดในการออกกำลังกายของผมนะครับ ครั้งที่สิบหก สิบเจ็ด อาจจะไม่มีเวลาในการถ่ายคลิปออกมาลงนะครับ อยากจะไปหนักทางกินมากกว่าครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดร่างกายเปลี่ยนแปลงยังไงก็จะเอามา เอามาอวดครับ <laughs> แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปเยอะแล้วครับ ครับ